สวัสดี สวัสดี วันนี้ น้องเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ทำไมดูเหมือนว่ามีความกังวลอะไรหรือเปล่า มีใครทำให้น้องพี่ไม่สบายใจหรือเปล่าเนี่ย เกิดอะไรขึ้นหรอ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น มีใครทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ดีพอแล้ว ใช่ไหม เขาพูดไม่ดีใส่น้องหรอ อยากเล่าให้พี่ฟังไหม หรือถ้ายังไม่สบายใจ ก็ยังไม่ต้องเล่าให้พี่ฟังก็ได้นะ โอเคไหม โอเคไหม ถ้าอย่างนั้น เราฟังพี่นะ ตอนนี้ น้องอาจจะได้ยินเสียงของใครหลายๆคนที่อยู่ในหัวเยอะเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยใช่ไหม ตอนนี้ลองฟังเสียงพี่นะ ฟังแค่เสียงพี่ ไม่ต้องไปสนใจเสียงอื่นเลย โอเคไหม เราเป็นพี่น้องกัน เราจะมีความสุขและเติบโตไปด้วยกันนะ ดีไหม ไม่ว่าใครจะทำอะไรน้อง พี่จะคอยปกป้องน้องเองนะ สบายใจได้เลยนะ อาจจะไม่สามารถปกป้องได้ทั้งกาย บางทีเราก็อยู่ไกลกัน แต่พี่ขอเป็น เกราะปกป้องแก ทางใจได้ไหม แกจะได้เข้มแข็งไปสู่ทุกอย่าง ที่อยู่ต่อหน้าแกได้ โอเคไหม ไม่แน่ใจว่า แกรู้สึกแบบนี้กับตัวเองหรือเปล่า แต่ว่า พี่รู้สึกแบบนี้กับแกมาตลอดเลยนะ แกเป็นคนเก่งมากเลย แกเป็นคนเก่งจริงๆนะ พี่เห็นแกมาตั้งแต่แกตัวติดหนึ่ง ตัวติดหนึ่ง เห็นมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย ตั้งแต่สมัยที่ แกยังกลัวทุกอย่าง แกไม่กล้าเล่นอะไรใหม่ๆเลย เพราะแกกลัวเจ็บ แกไม่กล้าวิ่งเร็วเพราะแกกลัวล้ม พี่เห็นแต่ตั้งแต่เล็กๆเลย จนดูแกตอนนี้สิ แกกล้าทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองได้ และทำได้ด้วยตัวคนเดียวด้วยนะ แกเก่งขึ้นเยอะมากเลย จริงๆนะ แกจะไม่เห็นมันตรงนั้น แต่พี่อยู่ไกลๆ พี่คอยดูแกตลอดเลย บางทีก็ดูเหมือนว่าพี่จะห่วงแกมากเกิน จนเข้าไปยุ่งในเรื่องของชีวิตแกเยอะไปหน่อย พี่ก็โดนนะ แต่ว่า ตอนนี้พี่รู้แล้วล่ะว่า ถึงเวลา ที่น้องของพี่ต้องไปเติบโตในเส้นทางชีวิตของตัวเอง และน้องของพี่ก็ทำมันออกมาได้ดีมากๆด้วย ดีจริงๆนะ หลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่เห็นผลนะตอนนี้ แต่ลองดูความพยายามของน้องสิ ความพยายาม ความที่อยากจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้มันดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น อยากจะนำพาชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น เธอวิ่งมาถึงเส้นชัยแล้วนะ เธอทำมันได้ดีมากๆเลย จริงๆนะ ทุกครั้งที่แกมีเรื่องไม่สบายใจ พี่ก็ต้องบอกตรงๆว่า พี่ก็ไม่สบายใจเหมือนกัน แต่จะทำยังไงได้ถูกไหม ทุกคนต่างต้องเรียนรู้ แล้วก็ต้องเผชิญสิ่งต่างๆในชีวิตของตัวเอง แต่ถ้าวันไหน ที่น้องรู้สึกว่าน้องไม่เหลือใครแล้ว ขอให้น้องนึกถึงพี่เสมอนะ พี่จะคอยอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น เป็นเพื่อนแกเสมอเลย จะไม่ปล่อยให้เดียวดายเลย ณวันนี้ เมื่อเรากำลังจะพยายามเติบโต แต่ก็ยังไม่อยากทิ้งความเป็นเด็กน้อยของพวกเรา มันก็เลยมีความขัดกันไปหมดเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ เราค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเติบโตไปด้วยกันนะ โอเคไหม สิ่งที่แกทำมันดีที่สุดแล้วจริงๆ ถึงตอนนี้มันอาจจะยังไม่ดีที่สุดก็ไม่เป็นไร เชื่อเถอะว่าแกจะได้เรียนรู้จากสิ่งที่แกทำแน่นอน อย่างน้อยแกจะได้รู้ไงว่าแกชอบหรือไม่ชอบ ว่าสิ่งเนี้ยมันใช่หรือเปล่า ถูกไหม ถ้าคนเราไม่เคยลองอะไรเลย เราจ จะรู้ได้ไงว่าเราชอบหรือเปล่า เหมือนตอนที่แก ลองกินของเผ็ดครั้งแรกไง ตอนแรกแกบอกว่ามันเผ็ดมากเลย ไม่ชอบเลย แต่ดูแกตอนนี้สิ ติดของเผ็ดไปละใช่เปล่า เห็นไหม มันดีแล้วที่แกลอง มันดีแล้ว สุดท้ายแล้ว เวลาคือคำตอบ ตัวแกเองจะเป็นคำตอบของทุกเรื่องเลย ณ ตอนนี้หลายๆอย่างอาจจะไม่เป็นเหมือนที่แกคิดไว้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ อดทนนะ อดทนนะ เชื่อเสมอว่า ถ้ามันเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับแก มันจะมีวันหนึ่ง ที่แกวิ่งไปถึงเส้นชัยของตัวเอง ขอแค่อย่าเพิ่งท้อนะ อย่าเพิ่งท้อนะ แกเก่งมากแล้ว แกวิ่งมาได้สุดๆ ไกลสุดๆเลย ขอบคุณตัวเองเยอะๆนะ รู้ไหม แกคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตตัวแกเอง แกคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตแกเอง ณ วันนี้ แกอาจจะเศร้าบ้าง หงุดหงิดกับตัวเองบ้าง ผิดหวังกับตัวเองบ้าง มันไม่เป็นไรเลยเว้ย ใครๆเขาก็รู้สึกแบบนั้นกัน บางครั้งเหมือนกันนั่นแหละ แต่เอาแบบนี้ไหม ทุกครั้งที่เริ่มรู้สึกหงุดหงิดกับตัวเอง ขอให้แกลองค่อยๆหลับตาลง หลับตา หลับตาลงนะ น้องพี่ หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก แล้วเอามือทั้งสองข้าง ค่อยๆกอดตัวเองนะ หลับตาไปด้วยก็ได้ กอดแน่นๆเลย เพราะว่าคนคนนี้แหละ คือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตแกแล้ว คนที่จะพาแก ผ่านทุกเรื่องในชีวิตของแกเอง กอดเขาแน่นๆนะ ขอบคุณตัวแกเองเยอะๆนะรู้ไหม ตบไหล่สักหน่อย สู้ๆนะ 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 และทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ และมันจะผ่านไปได้ด้วยดี เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน โอเคไหม กอดแน่นๆอีกทีหนึ่ง นั่นแหละ เป็นไง รู้สึกดีขึ้นไหม ตอนนี้น่าจะรู้สึกดีขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วใช่ไหม พี่ถามหน่อยได้ไหม เวลาแกมีความสุข แกทำยังไงหรอ อ๋อ ดีเลย งั้นลองฟังของพี่ไหม เวลาพี่มีความสุขมากๆกับเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันรู้สึกว่า ท่วมท้นในจิตใจไปหมดเลยแบบ อยากจะหยุดเวลานี้ไว้ที่มีความสุขไปแล้วก็จะจำมันไปตลอดชีวิต สิ่งที่พี่ทำก็คือพี่ชอบวาดรูป เวลาพี่มีความสุขพี่ก็จะวาดรูป อาจจะเป็นรูปของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าเป็นรูปอะไรก็ได้ที่พี่วาด เคยได้ยินคำนี้ไหมว่า งานศิลปะเนี่ยมันมีชิ้นเดียวในโลก ทำไมถึงมันมีชิ้นเดียวในโลก เพราะว่า ช่วงที่แกวาดรูปนั้นหรือระบายสีนั้น มันจะมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตนี้ในโลกนี้ วันนั้นวินาทีนั้นความรู้สึกนั้น บรรยากาศแบบนั้นเสียงแบบนั้นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่แกกำลังวาดรูปหรือว่าระบายสี มันมีแค่หนึ่งเดียวในโลก ที่เดียวในโลก มันจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกครั้งที่แกกลับมามองรูปวาดนี้ ก็จะจำความรู้สึกนั้นได้อย่างแม่นเลย ลองดูก็ได้นะ หรืออีกอย่างหนึ่ง ถ้าแกอยากจะให้วันนั้นหรือว่าช่วงเวลานั้นมันพิเศษไปด้วย แกลองเข้าไปขอบคุณ คนที่ทำให้แกมีความสุขณช่วงเวลานั้นดูสิ มันน่ารักมากเลยนะ ใช่พี่ก็ทำแบบนั้นบ่อยๆถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม แกลองขอบคุณคนนั้นที่เขาทำให้แกมีความสุข และเขาอยู่ในฉากนั้นที่แกมีความสุขก็ได้ เพราะฉะนั้น พี่ขอขอบคุณแกนะ ขอบคุณที่ เกิดมาเป็นน้องพี่นะ ขอบคุณที่คอยเล่นกับพี่ตลอดเลย ขอบคุณที่ช่วยฟังปัญหาของพี่ ขอบคุณที่คอยเป็นสีสันให้กับชีวิตพี่ และทำให้พี่รู้ว่า พี่ไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไป ขอให้เรารักกันดูแลกันแบบเนี้ยไปจนแก่เลยนะ ขอบคุณจริงๆ แกทำให้ช่วงเวลาของพี่ในทุกช่วงวัยมันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น และก็เรื่องตลกมากมายเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆนะ ขอบคุณมากๆเลย เห็นไหม จริงๆแล้วอะแกมีคุณค่ามากๆเลยนะ อย่างน้อยแกก็มีค่ามากๆสำหรับชีวิตพี่ แกทำให้ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น อย่างน้อยเขาก็มีหน้าที่ในการปกป้องดูแลแก มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยนะ ที่ได้ดูแลน้องตัวเล็กๆของเรา ดูแลน้องตัวเล็กๆของเรา คอยโอบกอดเขาในวันที่เขารู้สึกแย่ คอยโอบกอดเขาในวันที่เขารู้สึกไม่ดี ในวันที่ถูกคนอื่นรังแก ในวันที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เหลือใครแล้ว ในวันที่เขารู้สึกว่าโลกนี้ไม่เข้าใจเขาเลย ให้พี่เป็นคนนั้นนะ ให้พี่คอยช่วยดูแลแกนะเหมือนที่แกคอยช่วยดูแลพี่ไงไม่ต้องห่วงนะ ปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมันบ้าง แกทำดีที่สุดแล้ว แกทำดีที่สุดแล้ว จริงๆนะ ไม่ต้องกังวลเลย ทุกคนเราก็กำลังจะใช้ชีวิตของตัวเองอยู่นั่นแหละ โอเคไหม มันดีแล้วที่แกรักพวกเขาขนาดนี้ แต่อย่าลืมนะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อรับผิดชอบความรู้สึก หรือว่าความสุขของใคร โอเคไหม เราทำให้เขามีความสุขได้ แต่นั่นไม่ใช่หน้าที่ของเราตลอดเวลา ที่จะต้องทำให้พวกเขามีความสุข และพอใจเสมอ นี่คือเหตุผลที่พี่บอกแกเส มอว่า ดูแลใจตัวเองดีๆนะ ดูแลใจตัวเองก่อนเลย ก่อนจะไปดูแลคนอื่น จิตใจแกต้องเข้มแข็งให้มากๆนะ โอเคไหม วันนี้ แกได้ทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขแล้วหรือยัง เล่าให้พี่ฟังได้ไหม จริงเหรอ แล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนที่ทำมัน เห็นไหม ความสุขมันหาง่ายเนาะ นั่นแหละ แกทำแบบนี้บ่อยๆนะ เป็นอีกหนึ่งวิธีการดูแลใจของตัวเอง โอเคไหม ทำอะไรก็ได้ อย่างน้อย แค่เป็นเรื่องดีๆ สิ่งที่ทำให้แกจิตใจเบิกบาน อย่างน้อยสักครั้งหนึ่งก็ได้ต่อวัน หรือมากกว่านั้นก็ยิ่งดีเลย ดีเปล่า นะ ไม่ต้องกังวลมากนะ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตเท่านั้นแหละ ใช่ไหม อนาคตจะสำคัญอะไร ถ้าปัจจุบันเราไม่มีความสุข หรือว่ารู้สึกว่าไม่สงบ ถูกปะ นั่นแหละ ไม่ต้องกังวลนะ บางอย่างเราก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ เอาจริงๆมันมีแค่ไม่กี่อย่างในชีวิตด้วยซ้ำที่เราสามารถควบคุมมันได้จริงๆ ถูกปะ จริงๆมันก็ได้ไม่มีเลยเนาะ ท้ายที่สุดแล้วมันดูเหมือนว่าจะควบคุมได้ แต่มันก็จะมีบางทีที่ มันก็ดูจะควบคุมไม่ได้เลย ใช่ปะ เพราะฉะนั้น อะไรที่มันควบคุมไม่ได้ อะไรที่แกไม่สามารถซ่อมมันได้แล้ว แกปล่อยมันลงนะ แกวางมันลงนะ เสร็จแล้ว เราก็จะค่อยๆ เผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ โอเคเปล่า แกเข้มแข็งมากเลย ไม่ว่าแกจะเจอปัญหาอุปสรรคแค่ไหน แกก็พร้อมสู้ทุกรอบเลย เก่งมากๆเลยนะ เก่งมากแล้ว ดูแลตัวเองด้วยนะ โอเคไหม อันไหนไม่ไหวไม่ต้องฝืนเลย อย่าไปฝืนมันนะ โอเคปะ ถ้ามันเหนื่ นื่อยมากนักก็พักไปก่อน ถ้าอยากทำต่อก็ลุกขึ้นมาทำนะ โอเคเปล่า พี่ว่าตอนนี้แกเริ่มเคลิ้มแล้วนะเนี่ย น่าจะเริ่มเคลิ้มเข้าไปใหญ่แล้ว สงสัยต้องปล่อยให้แกไปนอนแล้วล่ะ ไม่เป็นไรนะ ดีแล้วนะ แล้วเดี๋ยว แกนอนพักผ่อนนะ พรุ่งนี้จะได้เป็นวันใหม่ หาอะไรสนุกสนุกและมีความสุขให้ตัวเองนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ความสุขเหล่านี้แหละ มันก็จะกระจายไปหาคนอื่น โดยที่แกไม่ทันตั้งตัวเลย โอเคไหม ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีนะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ อะไรที่มันไม่ดี ขอให้มันผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว สำหรับคืนนี้ ฝันดีนะ พี่รักแกมากๆเลยนะ เป็นกำลังใจให้แกเสมอเลย ฝันดีนะ